Jason,
เจสัน
piece of work.
ฉันเจองานได้ทำแล้ว
Tell me about your friends.
บอกฉันสิเกี่ยวกับ เพื่อนของนาย
The radio said Voss was recording ransom videos at P C.
เดอะเรดิโอ บอกว่า Recording Sandom ครับมันที่ พี ซี พี ซี
P
พี ซี
Pirates Cove.
อ๋อเรือ โคโคบเหรอ
But we call it Sunset Cove.
เราก็เรียกว่า Sunset Cove อ่ะ
That's one of the prisons.
Got it.
โอเคเข้าใจแล้วจำไว้นะว่าเจ
Remember, Jason,
สัน
the strength you receive from the past
นายแข็งแกร่ง
will help you succeed.
ฉันจะช่วยนายให้สำเร็จให้ได้ เออครับ โอ้โหทำไมอยู่ดีรู้สึกแบบ คอมลื่นแปลกๆโอ้ยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ FARCRY สามอีกเช่นเคยนะครับนี่อยู่ที่ part ที่เท่าไหร่แล้ว part ที่ห้า part ที่ห้า part ที่ห้าโอเคเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเราจะได้ทำอะไรกันใน quest <laughs> ตรงนี้นะไปอะไร Cove Sunset Cove นะครับเกี่ยวกับเอ่อเหมือนภารกิจ ที่เอ่อ เดนิสมอบให้เราทำก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ อ่า ทำภารกิจนั่นแหละ <laughs> งั้นก็ไปกันจะเจอกันที่ปลายทางทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย มาถึงก็ล้มเลยนี่ไงนี่ใช่แพะภูเขาไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเอ่อมี crafting ที่ต้องใช้หนังแพะไหม พวกกระเป๋าอะไรเงี้ย รูซักเก็ต อันนี้ใช้หนังอะไรหนังดิงโก้นะครับดิงโก้คือตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน weapon weapon นะครับเปลี่ยนเป็นใช้เป็นหนังอันนี้แล้วหนังกวาง แล้วก็ไอ้เจ้ากระเป๋าเงินนะครับใช้เป็นหนังหมูไม่เห็นหนังในแผนที่ไม่มีหนังหมูบอกเลยนะงั้นเดี๋ยวผมขี่ parachute ไปแล้วกัน ใช่ป่ะอันนี้คือร่ม parachute ป่ะ โอเคใส่ละเรียบร้อย เราพุ่งไปทางนั้นกันเลยนะ กดล่างเท่ากับลอยขึ้นกด ใช่ ตอนแรกไอตอนผมเล่นครั้งแรกผมขี่ครั้งแรกผมขี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้เรื่องจริงๆ <laughs> อย่างนี้หน่อยสิค่อยสบายใจวู้ ถ้ากดลงก็คือจะลอยขึ้นถ้ากดล่างคือจะพุ่งลงเฮ้ยกดบนลงล่างกดล่างลงบนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปทางโน้นกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ปลายทางนะ โอเคก็ถึงแล้ว เราลงจอดตรงนี้แล้วกัน โอ้ ตกมาก็จะตาย โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดเสากันก่อนเลย มีคนโทรมา
Hello?
เฮ้ยฮัล โหลสวัสดีดรอันทัศน์เหรอเ
Doctor Earnhardt?
It's Daisy.
ฮ้ยนี่เดซี่เอง นะ
I borrowed the doctor's phone.
ตอนนี้คือโทรศัพท์ ของด็อกเตอร์
How's the search going?
I'm getting closer.
เป็นไงบ้างฉันอยู่ใกล้ แล้ว
How are you?
คุณเป็นไงบ้างดี
Good. The doctor moved me to this cave under his house.
ด็อกเตอร์ออกไปที่ ถ้ำทางใต้
It's safer since the pirates come to buy from him all the time.
ใกล้กับบ้านของเขามันดู ปลอดภัยมากเลย
But get this, I found something down here.
ใกล้มาก แล้วก็เหมือนจะซื้อบาง
You have to see it.
อย่าง ตลอด
Okay.
คุณทำโอเค
I'll meet you there later.
เดี๋ยวฉันไปเจอคุณทีหลังนะ
Hopefully with our friends.
หวังว่าจะเจอคนอื่นด้วย
Great. Bye.
โอเคบาย โอเคเปิดเสาก่อน แล้วก็เสาที่สี่เออเออ อันนี้ใช่ไหมเอาออกมา แล้วก็เปิดครับเรียบร้อยมาดูกันว่าครับแถวนี้มีอะไรกันบ้าง โอ้ เรียกว่าติดติดชายฝั่งแล้วก็มีปืนใหญ่อีกแล้ว ปืนใหญ่นั้นจะมีอะไรสักอย่างนะแล้วก็ทางนู้นเป็นเฮ้ยเหมือนหินหินหน้าคนหินโบราณ โอเคเราไปทำภารกิจกันต่อเลยครับ ทางไหนวะ โอเคใช้ zipline ไป โอเคเราเปิดสี่อ่ะสิบแปดแล้วอุ้ยเปิดปืนใหม่เป็น พี เค เอ็ม แล้วก็มี shotgun ด้วยหนึ่งแปดแปดเจ็ดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ ผมเหมือนได้ยินเสียงงูเลยอะ เพราะว่างูคงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม What? อืมเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันต่อเลยนะครับทำไมเพลงมันเล้าหรือจังวะ อะไรครับสองกล้องไปก่อนเพื่อสแกนตัวนะครับว่ามีใครบ้าง เราต้องมาร์คให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ปลอดภัยในการเอ่อเข้าไปทำอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวจะเริ่มเข้าจากทางขวาไปแล้วกัน โอเค ปล่อยงูไว้ตรงนี้เลยครับ อ๋อนี่ไง ทำลายเครื่องสื่อสารมัน เรียบร้อยแล้ว โอ้โหงูแม่งเห่าฟู่ๆเลย ตรงนี้มีสองคนครับ โอเค ข้างในนี้ไม่มีนะ มีไก่เพียบเลยตรงนู้นมีคนด้วย เฮ้ยมีไก่นู่นอีกด้วยเหรอ เยอะจังวะ โอเค เราไปเอาเก็บจากทางนู้นสุดก่อนแล้วกันนะ โอเคโอเค เฮ้ย โอเค ไม่รอดครับคนนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวข้างล่างสองคนนะครับเดี๋ยวเราไปเอาข้างล่างต่อเลย โอเค เราจะล่อคนนี้มาตรงนี้นะครับ
I definitely had that.
โอเคมามาขยับมาขยับมา มาอีกมาอีก <laughs> เฮ้ยก้อนหินอยู่ดีก็ให้ เฮ้ยตรงนั้นมีใครอ่ะ ทันไง
Hey!
เรียบร้อย นี่ทางได้ไหวตัวทันหรอก โอเค ปุ๊บ โอ้ยเชี่ยงู เฮ้ยไม่ดูแลงูเลยอ่ะ โอเคลากค่อยๆลากค่อยๆลาก <laughs> ไป ไปคนนี้ต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวล่อมาก่อน มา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  เฮ้ยหนูขึ้นมานี่สิ
Caught you, fucker! Keep him out of the cave!
เชี่ยเชี่ย โดนจุดตัวแล้วผมโดนจุดตัวแล้วทุกคน เดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอเคใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมีคนมาเข้าใกล้ผมมาก สายมาสายมา เฮ้ยอย่าดูถูก Apex Player นะครับเคยเล่น Apex มาก่อน ระเบิดเหรอ มา ข้างหลังมีคน โอ้โหยิงแล้ว reload นะครับเป็น step ของแบบ โอเคเรียบร้อยเคลียร์ อ๋อไฟไหม้ นี่ไงเราได้แล้วกุญแจของโจร
Now where are the ransom videos being shot?
โอเค The random video is shot ก็คือมัน แล้วก็ไปใช้เปิดศัตรู เฮ้ยใช้เปิดอะไรเปิดคุกดิ ไก่ อยู่ไหนวะ อูลูกซองเลยยึดเคกับตายเลยเห็นไหม โอเคเรียบร้อย สวยครับ โอเค Holy shit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวรีเลือดให้เต็มก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในโอเคโอเค
Lisa, I'm coming!
ลิซ่าผมมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยว reload กระสุนก่อนใจเย็นครับใจเย็นครับ ร้อยหนึ่งนัด เฮ้ยตรงไหนวะ หัวเราะอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะโอ้ชิดชิดชิดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้การละ รู้อะไรไหมผมมีอะไร ไฟไม่ได้
Are you kidding me?
Are you kidding me? โอ้โห
Lisa.
เฮ้ย ลิ ซ่า
Holy shit.
Holy shit
I'm coming, Lisa!
ลิซ่าผมมาแล้ว ลิซ่า เดี๋ยว
It's a video. She's not here.
นี่มันแค่วิดีโอเธอไม่อยู่นี่ No ได้โปรด
I want to go home.
ต้องการกลับบ้าน ไม่
Boss! Where are you?
วาสนายอยู่ไหนอ๋อ เดี๋ยวยังไม่ฟาร์มของเลย อะไรวะเนี่ย ไม่นะ ลิซ่าและผองเพื่อน อ๋อ โอ
Who give you that ink?
้
Hmm?
เอา เอาหมึกมา
I ask you a question. Who give you that ink?
มีคำถามที่ถามแก
Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink? Huh?
เอาหมึกมาให้
You think that makes you one of us?
นี่ คืออะไร
You think that makes you like me? Huh?
ฮะไม่ มีอะไร
California boy's got a hard on for jungle fever. I'm gonna drive
มาทำอะไรอยู่ ฉันต้องการที่ ไหน
a bullet through my sister's skull.
สาวฉันเป็นกะโหลก
Like I did your brother Grant.
เหมือนกับหรือว่านายอยากตายเหมือนกับพี่ชายของ นาย
Fuck you. You are angry, Jason.
ตายซะ นายโกรธเจสัน
You
นาย
are angry.
กำลังโกรธใช่ไหม
Okay, I get that.
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว
I get it.
ฉันเข้าใจ
I mean, without family, who the fuck are we?
มันเลย ว่าฉันไม่มีครอบครัวเลย
There was a time where I'd do anything for my sister.
แล้วใครสนล่ะ
You know, the first time I ever killed was for my sister.
ฉันสามารถฆ่า แต่ฉัน ทำรู้สึกอยากเพื่อนน้องสาวฉัน
I was not enough for her. No, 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 please.
ไม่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 ได้โปรด
You see, the thing about our loved ones, right?
นี่ใช่ไหมว่าฉันรักไว้แค่ไหน
Our fucking loved ones!
ฉันรักใครแม่ขนาดนั้น
They come blindside you every fucking time.
แต่ทำไม
So they say to me,
ทำไมทุกเวลา เลย
they say, Vaas, Vaas, who the fuck is it going to
ฉันบอกว่าฉัน บอกว่าอะไรวอสวอส ใครใครเกิดอะไรขึ้น
be?
ทำไม
Them or me?
ทำไมเป็นเป็นฉันทำไมเป็นเขา
Me or them? <laughs> Like,
เหมือน
like, you know,
เนี่ยรู้ไหม
like they fucking think
ฉันนี่แม่งโคตรแบบ
that I need to make a fucking choice.
คือ มัน มันไม่มีทางไม่มีทางเลือกอะ
By the way, this lighter really sucks.
แต่ว่าไฟฉายเนี่ย
You know,
หน่วยแตกรู้ ไหม
so much for poetics.
ยังไงก็ถือไว้
It's really too bad that Citra had to ink you up.
มันอาจจะเป็นอะไรที่แย่นะ
Because now the only way to kill you is to erase you completely.
อีกคอร์ว่า
Shh, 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 shh. It's okay.
มันโอเค
All right.
ไม่ต้องร้องไห้หรอกนะ
It's okay.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ
Jason,
เจสัน
I swear to God, man,
เป็นสัญญาต่อพระเจ้าเลย
it's truly beautiful
มันเป็นอะไรที่โคตรสวยงามมาก
that you are willing to die for the one you love.
แต่ควรจะต้องตายจากคนที่แกรัก ไม่ ไม่ เจสัน เจสัน เจสันช่วยด้วย เจสัน เจสันขึ้นไปช่วยลิซ่าเร็ว เชื่อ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 
Shit! Ah!
อ๋อ โอ้ย
Lisa, I'm coming!
ลิซ่าผมกำลังไป
I'm on my way! I gotta shoot the pipes!
เออ
There's fire everywhere.
ไฟอยู่แม่งอยู่ทุกที่เลย ขึ้นไปเจสันขึ้นไป ไหนต่อทางไหนต่อ ไหนนี่ ลิซ่า
Lisa, I can see the door. I'm coming!
โอเค เบลยูฉันมองไม่เห็นประตูฉันกำลังไปลิซ่ารอก่อน ทางไหนวะ เจสันช่วยด้วย โอ้ยชิดชิดชิด
Not that way.
โอ้ ยแม่งเอ๋ยใกล้อีกนิดเดียวแท้ๆใกล้แล้ว
I can't take any more of this heat. Shit!
ไม่จะทนความร้อนต่อไปจะไม่ไหวแล้ว
Help! Jason!
ไม่เจสัน
Stay calm, Lisa. I'm coming.
ใจเย็นไว้ลิซ่าผมมาแล้ว
Don't worry. I'm here.
ไม่ต้องห่วงผมอยู่ นี่แล้วโอ้
Stay still.
my god
They took Oliver!
ไปดูโอลิเวอร์ที
They took Oliver!
พวกมันเอาโอลิ
We can't do anything about him now.
เวอร์ไป พวกเราทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
Okay, go.
โอเค ไป
I have an idea.
จะมีความคิดบางอย่างแล้ว โอ้ shit โอ้ ฉันทำนี่ไม่ได้
Oh, oh no, I can't do this!
โอ้ ฉันทำไม่ได้
It's the only way down.
มันคือทางเดียวไปเลยเจสัน
Come on.
Oh,
โอ้
oh my God!
โอ้ เออ ลิซ่าไม่ เออ เออ
Are you okay?
เธอเป็นไรไหม
I think so.
ฉันคิดว่าฉันปลอดภัยนะ
Over there! That truck!
ตรงนั้น มีรถอยู่ เฮ้ยลิซ่าหนีไปแล้ว
Lisa, you drive!
ลิซ่า คุณขับ
Drive!
ขับเลยโอเคโอเค เฮ้ยลิซ่าขับรถให้เราเฮ้ยเราต้องได้ยิงแน่นอน
Damn it, it won't start.
เฮ้ยเดม มันสตาร์ทไม่ติด โอ้ spacebar spacebar ดันรถให้ลิซ่า
Let's go, Jason!
let's go ไปเลยเจสัน โอเค ว้าว
Wow! Did you see that explosion?
นายเห็นระเบิดนั้นไหมเอ้ยคุณเห็นระเบิด
Something exploded!
บางอย่างระเบิดหุยมีมีปืนให้ด้วย เออเป็นระเบิด โอ้โหกระสุนไม่จำกัดด้วยโคตรแจ่มเลยลิซ่า อ่า
What's going on back there?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นข้างหลังอ๋อรถติดนิดหน่อยนะ
Traffic control!
I can't do this!
ฉันทำไม่ ได้
Oh, how am I supposed to handle this?
ช่วย support ดิ
You're doing fine!
คุณแค่ขับไป
They're shooting at us!
พวกมันยิงพวกเรา
What are you doing? You're shooting at them, Jason!
คุณทำอะไรอยู่คุณยิงพวกเขาเหรอเจสัน ใช่แล้วลิ ซ่า
Don't jerk the wheel!
ไม่มีอะไร หรอก
You're not helping!
คุณไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย เฮ้ย อื ม
Drive straight! You're making me miss!
ขับไป
How can I focus when you're shooting at
คือ ฉันกำลังโฟกัสอยู่ พวกมันยิงฉัน ไม่มีใครยิงคุณหรอกลิซ่าผมอาจจะปกป้องคุณเอง เฮ้ยเฮ้ย
Hands at ten and two! ten and two!
เฮ้ยแค่สองแล้วคุณมึงต้องการขับไป แม่งผมแปลผมทุกคนผมแปลไม่ทันละผมแปลไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยแม่งมาชิบหาย มาขับ ไปลิซ่าโอ้
Oh my god, oh my god, oh my god.
my god oh my god oh my god พระเจ้า
Faster!
เร็วอีกเร็วอีก
Faster!
We're off-road, I can't!
โอ้ย ถนนมันไม่ดี
Says who? The cops?
เฮ้ยตำรวจมารีบขี่ไป
Shoot down the tires! Why did you turn off the truck?
ไว้
No! It died!
ทำไมคุณถึงหยุดรถไม่มันตาย
Jiggle the key to press the pedal!
คุณเจ หมุนหมุนกุญแจรถ สิ
What does that even mean?
เฮ้ยคุณคุณหมายความว่าไงอะ
Lisa!
ลิซ่า
They're in front of us!
โอเค
Jason, in front!
จะใส่ข้างหน้าจะใส่ข้างหน้า โอ้โหชิชิ
It's okay, I got it!
โอเคมันโอเค แล้ว
Go, go, go!
ไปเลยไปเลยโอ้สวยงามมากลิซ่าเดี๋ยว
Serpentine! Serpentine!
What?
เพื่อไป <laughs> อะไรนะเดี๋ยวเจสันพูดอะไรเนี่ย เฮ้ย ขับไปขับไปลิซ่าครับขับไป
Ah, we're losing them!
อ่ะ
I'm gonna throw up.
โอเคถนนกันเลยครับเร็วอีกเร็วอีก
Faster, faster!
เร็วอีกเฮ้ย
Hell yeah. Those motherfuckers never knew what hit them.
ไม่ เอ้ยฉันไม่เคยรู้สึกแบบอะไรแบบนี้อีกแล้ว
Ah!
<laughs> พวก เราทำได้
We did it!
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
พวกเรา เหมือนการฆ่าพวกมัน
Hey, Lisa, calm down.
เป็นการเลือกแค่รู้สึกลิซ่าใจเย็นไว้
It's a nightmare.
ไม่
Okay, listen, I'm fixing this.
นี่มือมือฟังไว้ฟังไว้ ผม จะซ่อมผมจะแก้ทุกอย่างเอง
Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the bunker.
เเฮ้ยคาร์แบเกอร์เหรอฉันเชื่อว่า
I'm not sure about Keith or Daisy.
เดซี่ฮะ
What about Riley?
แล้วเกี่ยวกับไลลี่ล่ะฉันไม่รู้เลยเกี่ยวกับไลลี่หรือเกน
I don't know anything about Riley or Grant.
Grant's dead.
เกนเขาตายแล้ว
Jason,
โอ้เจสัน
I'm so sorry.
จะขอโทษ ขอโทษ
But I found Daisy.
เฮ้ยแต่ฉันเจอเดซี่นะ
I'll find the others.
แต่ฉันจะหาคนอื่นต่อ
Where is she?
A safe place.
เธออยู่ไหน ที่ที่ปลอดภัยมากฉันจะพาคุณไปโอเค
I'll take you there.
โอเคแล้วพาลิซ่านะครับไปยังหาไปหาเดซี่โอ้ สั่นไปทั้งตัวเลยทุกคนไม่โคตรสนุกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพามาหา เดซี่
Daisy told me she's in a cave under the house.
เดซี่บอกว่าอยู่ที่ถ้ำทางใต้ถ้ำถ้ำอะไรวะถ้ำทางใต้ โอเคตามมาลิซ่า ลิซ่าคุณไม่ไปกับผมจริงๆเหรอ โอเคเดี๋ยวผมไปหาเก็บของฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อลิซ่าวิ่งตามมาอยู่นะครับเดี๋ยวเราไป พาลิซ่าไปหา คนอื่นกัน อ๋ออยู่ข้างล่างนี่เหรอ ลิซ่าตามมา นี่ไงถ้ำทางเข้าถ้ำ อ๋อลิ โอเคข้างในนี้
Lisa?
ลิซ่า
Daisy!
เดซี่
You made it!
คุณทำได้
Oh. Daisy, I'm so
เดซี่
sorry.
ขอโทษจริงๆเลยนะ
Look,
ดูสิ
I'm done crying.
ตอนนี้ฉันกำลังร้องไห้แหละ
But I found this boat.
แต่ฉันเจอเรือนี่
If we can repair it,
ถ้าเราซ่อมมันได้
we have our ticket off the island.
เราจะสามารถออกจากที่ได้
Yeah, and straight to the bottom of the ocean.
ย่า มันคือทางเดียว ที่เราจะออกไปได้ใช่
Says the boat expert.
เรือดีที่สุดแล้ว
But I do need some help.
แต่ฉันต้องการ
There's a powerhead for the outboard motor.
โอเค แต่ฉัน ต้องการมอเตอร์อะไรต่างๆ
It's missing.
มันหายไปโอเค
Okay, I'll take a look around.
แล้วฉันจะไปหาหาทางนี้แล้วกัน
Nice find.
โอเค
Come on, take a look.
ทำนี่มาเถอะ มาดูกันเถอะ ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับสิ่งนั้น ฉันสงสัยว่าทำไมว่าเออโอ้ยพูดอะไรกันนะไม่ได้ยินแล้ว อ๋อ ไปฉายเหรอ ว่าอยู่ทำไมมันถึงให้มาหาข้างล่าง โอเค ได้แล้ว ได้ของแล้ว เดี๋ยวเอาไปซ่อมเรือกันต่อครับ เอ้ขึ้นเลยขึ้นไม่ได้อ่ะ เจซี่ผมได้มอเตอร์มาแล้ว <laughs> มอเตอร์นี่จะเล่นมุกแม่อีก
Hey, you found it.
เฮ้ย คุณเจอมัน
And since you're carrying it, you can hook it up.
ที่คุณจะ ปกป้องอีกอ่ะฉันคุณสามารถใส่มันได้ไหมไม่ใช่ปกป้องนี่คุณสามารถใส่มันได้ไหมโอเค
Tell me again why you aren't doing this?
Mission.
Is that even a thing?
รู้ว่าไงอะ
Are you done yet?
ได้ทำสำเร็จยังอะ
Almost!
ใกล้แล้ว
Got it.
โอเค yes ดีเลย เย้
We can take it from here.
เราสามารถออกไปที่นี่ได้แล้ว
You might want to check on Lisa.
ไหนไปเช็คลิซ่าเลยสิแต่เธอออกไป โอเค Speak to Lisa ลิซ่าอยู่ไหนอ๋อนี่ไงลิซ่าเลยเลยได้ไงเนี่ยลิซ่าทำอะไรอยู่ จี่กองไฟเหรอ โอ้ยิ้มแย้ม
Every night I dream I'm in Hollywood,
รู้นะที่ฉันฝัน
and then I wake up here.
ฉันอยู่ที่ฮอลลีวูดฉันก็ตื่นที่นั่น
I'm sorry.
ขอโทษนะ
You missed your shoot.
ฉันลืมไป
It's not your fault.
มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย
I should have insisted we skip skydiving.
ฉันควรที่จะแบบข้ามส กายไดวิ่งไป
The important thing is we're both safe.
แต่คิดว่าพวกเราทุกคนน่าจะปลอดภัย ทั้งสองคนน่าจะปลอดภัย
But you saved me.
แต่คุณช่วยเหลือฉัน
I'm here because of you.
ฉันอยู่นี่เพราะคุณ
What we need now is an action plan.
อะไรที่เรามี plan จะโอเค
Okay, I find Riley and our other friends.
เราจะหา ไลลี่และคนอื่นๆ เพื่อนคนอื่นของเรา
You stay here and help Daisy with the boat.
คุณแค่อยู่ที่เรือนี่หน้าหน้าคุณใกล้ผมมาก
We nearly didn't make that escape.
คุณเราไม่รู้ว่าใกล้แค่ไหนหน่อย
Lisa, I've got this.
ผมเขาเขาจะได้ไม่ต้องห่วงเลย
Don't worry.
ผมจะทำมันให้ได้
Be careful.
ดูแลตัวเองด้วยนะ ฮึอ่ะฮูฮะเฮฮะฮะเฮเฮ โอเค บิซิตรา โอ้อากาศข้างนอกแจ่มใสนะครับ จบสถานการณ์ที่ไปช่วยลิซ่ามานะฮะ โอเค มีโทรศัพท์มาจากเดนิสโรเจอร์
Hello?
Jason,
ฮัลโหล เจ สัน
I've tried to reach you many times.
ฉันเหนื่อยมากเลยนะ มีเวลา
What happened?
ที่คุณไม่ได้อะโอเค
Voss captured me.
ก็
And I made it out with Lisa, but he still has the others.
ตอนนี้ฉันเจอ ลิ ซ่าแล้วแล้วเขาก็อยู่คนอื่น
I'm not
ฉันไม่แข็งแกร่ง
strong enough to get them out.
พอที่จะแบบเอาพวกเขาออกมาได้
You need the power to defeat Vaas.
ฉันต้องการพลังมากกว่านี้
I cannot provide such strength,
ฉันไม่สามารถ เชื่อว่านายจะ
but there is someone who can.
สามารถแบบ นี้ได้แต่ว่า
Citra.
ใครบางคนสามารถ
You are ready. You must go to her.
สามารถช่วยคุณแข็งแกร่งได้
Who is she?
Citra
เธอเป็นใครซิ ตรา
is the leader of our people.
เขาเป็นหัวหน้า ของทุกคน
She can guide you to the center.
เธอสามารถเป็นไกด์
She will reveal your true power.
เธอมี พลังที่แข็งแกร่งมาก
Her temple is in the jungle.
เธอสามารถเธอ อยู่ในป่า
I will meet you at the gate.
ถ้า เธอได้ไปเจอเขาเขาอยู่ที่ประตูโอเค
All right.
ก็คือเราต้องไปหาซิตราครับซิตราช่วยให้เราแข็งแกร่ง ได้
What have I gotten myself into?
อันนี้ฉันจะช่วยไงเอ้ยฉันต้องทำไงตัวฉันเองแข็งแกร่งขึ้น โอเคครับ จบไปแล้วครับกับการมาช่วยอ่ะ ลิซ่าครับ แต่เมื่อกี้เราเจออีกคนนึงครับ เขาชื่อว่าโอลิเวอร์นะ โอเค แต่ว่าเราไม่สามารถช่วยโอลิเวอร์มาได้ครับ คือมัน มันมันเลือกช่วยได้แค่คนเดียวนะครับ ก็คือเขาเอาโอลิเวอร์ไปแล้วก็ทิ้งลิซ่าไว้ หรือพยายามฆ่าลิซ่าทิ้งครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขอบคุณอะไรวะ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะ ก็เป็น part ค่อนข้างมาอย่างยาวไกลแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน โอเค เดี๋ยว part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ จบดูกับ โฟกัสได้ไหมเนี่ย <laughs> บ๊ายบาย วู้ฮู้